สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเล่นกับเราเนาะก็สามารถ add ได้มาตามชื่อนี้เลย เข้ามา add กดติดตามกันได้นะทุกคน โอเค เราไปเริ่มชมคลิปหลักกันได้เลยวู้ฮู้โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกๆท่านกันด้วยนะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Roblox ใน map Ninja Legends 2 นั่นเองวู้ฮู้ ก็เนาะทุกคนวันนี้เราจะมาบอกที่สุ่มสัตว์เลี้ยงลับนั่นเองนะบางคนเขาแบบอาจจะยังไม่รู้เนาะก็เลยมาทำคลิปนี้ให้ดูกัน อันนี้ก็คือ world สุดท้ายนั่นเองเนาะเป็น world ที่เป็นสีม่วงแล้วเป็น world ที่ยากเนาะในการกระโดดขึ้นมาเนี่ยและที่สุ่มสัตว์เลี้ยงก็จะนี่ สูงสุดที่สมมุติใครเห็นก็จะต้องคิดว่าอันนี้ที่สุ่มสัตว์เลี้ยงเป็นที่สุ่มสูงสุดแล้วเนาะ500,000 shard นั่นเองเนาะในการสุ่มครั้งหนึ่งนั่นเอง แต่ว่าอันนี้คือยังไม่สุดนะเว้ยทุกคน ยังมีที่ลับอยู่ที่หนึ่งที่เราจะสามารถสุ่มสัตว์เลยเนี่ย ที่กำลังใช้อยู่เนี่ยได้เนาะ เนี่ย มันเป็นตัวที่แบบว่าเป็นระดับ mythic เนาะ บอกเลยว่าเป็นตู้ที่โหดมากๆนั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาไปดูนั่นเองเนาะ นี่ เห็นไหมทุกคน นั่นแหละ โอเค ขอกระโดดขึ้นดีๆก่อนนะ อุ้ย อย่าตก โอเค ประมาณนี้ทุกคน ทุกคนเห็นตรงนี้หรือเปล่า ถ้าทุกคนเห็นตรงคำว่า boost จะมีที่เหรียญอะให้เราทำการกระโดดไปเนาะ ฟึบ อย่างนี้เลยทุกคน กระโดดให้ทุกโดนทุกช่องนะ นี่เลย แล้วทุกคนจะเห็นเกาะนี้ใช่ไหม ให้เรามาที่เกาะนี้เลยทุกคน แล้วก็ลงไปข้างล่างเนาะ ฟึบ โอเค ประมาณนี้ หลังจากที่เรามาถึงตรงนี้แล้ว ให้เราทำการ เนี่ยเห็นปะดูตรงต้นไม้นะ ให้เราเดินอย่างเดียวเลยทุกคน ห้ามกดวิ่งนะ เอ้ย ห้ามกดหยุดวิ่งนะ อันนี้คือเราต้องกด W ค้างไว้เลยนะทุกคนเนี่ย นะพอเห็นเกาะปุ๊บกระโดดจ้ะ นี่เลย ฟึบ กระโดดช้าช้า นี่คือเกาะลับนั่นเองนะที่เราได้บอกไว้ เผื่อบางคนอาจจะยังไม่รู้เนาะ นี่เลยทุกคน ถึงแล้ว นี่เลย ถ้าสมมุติจะให้เห็นก็คือมันอยู่ตรง world แรกนี่แหละ แต่ว่าเราไม่สามารถเข้ามาได้เนาะ ถ้าเราจะมาจาก world แรก คือมันมี barrier ล่องหนอยู่ แล้วก็ดูป้อมสิ ยิงเราคงกระจุนตาเลย โอเค เราพาไปดูนี่คือตู้สุ่มสัตว์เลี้ยงแล้วนั่นเองเนาะ Secret Shadows of นั่นเอง นี่เลย ต้องใช้ 2 ล้าน shard นะ ในการสุ่มต่อครั้งหนึ่ง เห็นว่า Crystal Chance ก็จะมีโอกาสได้รัก Dark Revelation Titan เนาะ 99% ยังไงก็ได้อยู่แหละ stat ระดับ Mystical เลยเนาะ นี่เลย คูณ 20 shard คูณ 25 coin แล้วก็คูณ 15 Element และตัวนี้ก็เป็นตัว Secret Chaos Sorcerer หรือเปล่า 1% เนาะในโอกาสได้เนี่ย เป็นระดับ Legend นั่นเอง คูณ 15 shard คูณ 75 coin แล้วก็คูณ 50 Element อันนี้จะเน้นคูณเหรียญกับคูณ Element มากกว่านะ บอกเลยว่าเป็นตู้ที่แบบโหดสุดๆแล้วนะ ในเกมตอนนี้เนาะ แล้วต่อไปเราก็ต้องทำการอัปเดตอีกอาจจะมีตู้ใหม่ๆเข้ามานั่นเองนะ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะทุกคน อาจจะสั้นไปสักนิดหนึ่งนะ ก็โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครนั่นเองเนาะสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราจะเล่นเกมอะไรเนาะ เผื่อเกมไหนมันมีอัปเดตเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนั่นเองนะ ว่าเขาได้อัปเดตอะไรเข้ามาบ้างเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย